ป้าโมนาไปออกกำลังกายยังไง เขาห้ามเอากล้องเอาอะไรเข้าไปเลยนะคะเนาะเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ เราก็ทำตามกฎระเบียบของเขานะคะ ล้างเนื้อล้างตัวเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเรียบร้อยเราก็เข้าไปออกกำลังกายกับทุกๆคนนะคะเนาะเข้าเมืองตาหลิ่วเราก็ต้องหลิ่วตาตามนะจ๊ะ เนาะมา ป้าโมนามีเรื่องอะไรมาคุยให้ฟังนะคะ อืมป้าโมนาเขียนมาอยู่ เอาป้าโมนาลืม ลืมเช็ค แต่ก็พูดคร่าวๆแล้วกันนะคะลักเช็คลืมเช็ค ลืมเช็คนะคะ ลืมเช็ค แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลืมเช็ค ลืมเช็ค อืม ภรรยาร่ำไห้สามีชาวต่างชาติเสียชีวิตนะคะ ป้าโมนาก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ที่ป้าโมนาไปฟังข่าวมานะคะ ภรรยาไม่ติดใจกับการเสียชีวิตของสามีนะคะ ก็คือสามีเขาหายออกจากบ้านเป็นสิบกว่าวัน เป็นสิบกว่าวันนะคะ แล้วเขาก็ไปเจอ พอไปเจอที่สามีก็คือสามีอ่ะ น่าจะ นอนเสียชีวิตกลางทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ คราวนี้ ภรรยาพอเห็นร่างสามีเขาก็ร้องไห้ร้องห่มนะคะร้องไห้ร้องห่มว่าสามีเสียชีวิตนะคะ แล้วเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่า สามีเขาเหมือน สติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสติสตังค์ไม่ดี <coughs> โอ้ยนี่แหละ ไอนะคะ สติสตังค์ไม่ดีเขาก็คือเขาเรียกว่าคนขาดยาเนาะสามีเขาเขาไม่สบายอายุเยอะแล้วนะคะก็ก็เข้าใจในตัวภรรยานะคะเข้าใจในตัวสามีว่าเขาเดินหนีหายออกจากบ้านก็ตอนกลางคืนภรรยาก็ตามหานะคะตามหาญาติพี่น้องก็ช่วยกันตามหานะคะ ช่วยกันตามหา ผลสุดท้ายไปเจอไปเจอในเอ่อท้องไร่ท้องนานะคะท้องไร่ท้องนาแกก็เสียชีวิตนะคะสามีเอ่อภรรยาแกก็บอกว่าสามีแกเดินเดินไม่สะดวกอืมเดินไม่สะดวกเดินเดินไปถ้าล้มนี่แกก็พูดว่าถ้าสะดุด สะดุดเชือกหรือสะดุดอะไรล้มนี่ก็คือลุกลุกขึ้นเองไม่ได้อันนี้ก็คือความของภรรยานะคะความของภรรยา ภรรยาเขาก็บอกกับตำรวจว่าเขาไม่ติดใจการเสียชีวิตของสามีอ่ะตำรวจก็โอเคคุณไม่ติดใจการการเสียชีวิตของสามีแต่ เพื่อมันเกิดเกิดเรื่องเกิดราวแล้วแล้วเขาเป็นคนชาวต่างชาติแล้วไปตายที่เมืองไทยนะคะตำรวจติดใจจ้ะ ตำรวจติดใจนะคะตำรวจติดใจจึงส่งร่างไปตรวจพิสูจน์นะคะเนาะ คราวนี้พอพูดคำนี้ว่าตำรวจติดใจอันนี้ก็คือเรื่องของเขาแต่ป้าโมนาก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวของป้าโมนาเองที่อดีตสามีเสียชีวิตสามีที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ อันนี้เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยของเรานะคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ติดใจ ก็มันก็เป็นสิทธิสิทธิของพี่ผู้หญิงคนนี้ แต่ตำรวจติดใจก็เป็นสิทธิของตำรวจ ตำรวจทำถูกแล้วนะคะ ตำรวจต้องติดใจทุกเหตุการณ์นะคะ ส่งร่างกายไปตรวจพิสูจน์ ส่วนของป้าโมนาจะเล่าให้ฟังในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศ พอสามีป้าโมนาน่ะไม่เอ่อพอแกล้ม พอแกไม่สบาย แกไม่ได้ไม่สบาย แกล้มแล้วเขาเรียกว่ากระทันหัน หัวใจเอ่อหัวใจเอ่อเขาเรียก เขาเรียกหัวใจหัวใจล้มเหลวกระทันหันนะคะเนาะขนาดว่าเอ่อแกเสียชีวิตไปแล้ว ฟันธงว่าเสียชีวิตโรงพยาบาลแจ้งว่าเสียชีวิต ผลสุดท้ายที่แกนอนรออ่าคือเสียชีวิตแล้ว แต่เขายังไม่ผ่าชันสูตรอะไรนะคะ เสียชีวิตคือให้เราได้ไปสั่งลา ตอนนี้คืออยู่ต่างประเทศนะ ที่ได้ไปสั่งลาสามีนะคะ พอไปสั่งลาสามีเสร็จ สองสามวันสองสามครั้ง นะคะสองสามครั้ง แล้วเขาก็บอกว่า เขาจะบอกป้าโมนาเลย พอรู้สึกว่าจะสามวัน เขาจะบอกป้าโมนาเลยว่า ฉันจะต้องผ่าพิสูจน์นะ ตอนแรก ๆ ไปคือเราไปดูแกตอนที่แกนอนอยู่ในห้องเย็น นอนอยู่ในโรงพยาบาลเย็นก็คือ แกก็จะปกติเฉยๆนะคะ พอวันที่สามไปมันจะมีรอยนู่นรอยนี่เขาแจ้งเราแล้วว่าเขาจะต้องผ่าพิสูจน์นะว่าข้างในเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ผ่าพิสูจน์นะคะ ต่างประเทศผ่าพิสูจน์หนึ่งสัปดาห์นะคะเนาะภายในหนึ่งสัปดาห์ก็รู้ผลออกมาว่าโอเคเขาปกติคือเขาเสียชีวิตแบบกระทันหันนั่นแหละนะคะ อันนี้ก็คือต่างประเทศของป้าโมนานะคะ เหตุการณ์ของป้าโมนา แต่เหตุการณ์ของเมืองไทยคนนี้เขาเป็นสามีชาวออสเตรเลียนะคะ เสียชีวิตเนาะ อันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับเขานะคะเนาะ